มาเด้อพี่น้องกินข้าว กินกับหยัง อยากให้เบิ่ง ต้มไข่ ซุปมะเขืออันเหลืองๆอีหยังนี่พี่น้อง หมกม่วงมหาชนก แล้วก็ผักกะหล่ำพี่น้อง ตามด้วยมันมันญี่ปุ่น อบด้วยไมโครเวฟพี่น้อง ตั้งอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่ตั้งเวลาในการอบ ประมาณ สามสิบ นาทีมันก็จะได้เหมือนมันเผาเป๊ะเลยพี่น้องจั่งซี้ มันจะแซ่บนะพี่น้อง หวานข้อยชอบกิน เพิ่งเลิกงาน เพิ่งอาบน้ำแล้วพี่น้องก็เลยได้มาหา รายงานทุกสถานการณ์เปลี่ยน ซุปมะเขือ เป็นพระเลยเด้อข้อย ข้อยกินจั่งซี้ล่ะพี่น้องผสมกันไปเลย มะม่วง ขึ้นได้บ่บ่บ่ได้กินบ่ได้ตัวพี่น้อง มันนอนบ่หลับ มันต้องกินทุกมื้อ ซุปมะเขือนี่แซ่บแซ่บ กับไข่ต้ม เข้ากันอยู่ มันข่อยหิวข้าวก็บ่ แซ่บแซ่บพี่น้อง ใครผ่านมาเจอกดใจให้หน่อยค่ะครับ แล้วกดติดตามแล้วกดติดตามให้ด้วย <laughs> กดไลค์บ๊ายบาย.